สวัสดีครับ นี่คือ insight News รวยระดับมหาเศรษฐีทำไมมีบ้านแค่นี้ คู่รักสุดฮอตชีวิตไม่ติดหรู แม้ฝ่ายหญิงเป็นลูกเศรษฐีรวยระดับประเทศ เป็นคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักแถมทัศนคติดีมากๆเลยสำหรับคู่ของผู้จัด ตู่ปิยวดีมาลีนนท์ทายาทช่อง3และมาวินทวีผล หลังเปิดตัวคบหาดูใจกันมานาน ฝ่าฟันทุกคำครหาดูถูก และอุปสรรคมาตลอด จากวันนั้นสู่วันนี้ แต่งงานจับมือสร้างครอบครัว ร่วมกันอย่างชื่นมื่น แถมตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ควักเงิน 8 หลัก ซื้อบ้านหลังโตเป็นเรือนหอสุดยิ่งใหญ่ไว้รอลูกๆในอนาคต แม้ว่าฝ่ายหญิงจะร่ำรวยเป็นทายาทของตระกูลใหญ่ระดับประเทศ จนมีคำถามว่ารวยขนาดนี้ทำไมไม่ปลูกบ้านหลังใหญ่ไปเลย เรื่องนี้คุณตู่บอกว่า ทุกอย่างระหว่างเธอกับสามีต้องหารครึ่งหมด ดังนั้นการจะตัดสินใจซื้อบ้านสักหลัง ก็ต้องอยู่ในจุดที่สามีสามารถจ่ายไหวด้วยเช่นกัน และที่สำคัญวันหนึ่ง ถ้าทั้งคู่มีลูก ก็สามารถบอกลูกได้ว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่พ่อแม่ช่วยกันสร้างมานะ อยากให้ลูกภูมิใจในตัวทั้งพ่อและแม่ และใจจริงไม่ได้อยากมีบ้านหลังที่ใหญ่อะไรมากมาย เพราะเราดูแลไม่ทั่วถึง สมัยนี้ก็หาคนดูที่มาดูแลความสะอาดบ้าน ที่ไว้ใจได้ยากมากๆเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ